ขอบคุณที่โยกย้ายสายเอว นึกว่าจะไม่ลุกซะแล้ว แต่ก็ยังมี จิตใจที่จะลุกกับพวกเราครับ เพลงเอาเอากินข้าวกินเต็มที่กินเต็มที่นะครับเต็มที่นะครับเต็มที่นะครับ
ถึงถึงเวลากินข้าวแล้วมั้งเนี่ย
แล้วไฟไหม้หม้อเชียว ไอ้ทีแรกก็นึกว่ากลิ่นอะไรว่าใครเผาอะไรเล่นวะที่ไหนได้ไข่ตุ๋นเต็มหม้อ ไข่ตุ๋นหมูสับน่าอร่อยจังเลยนะ นี่แหละนี่คือหน้ายกย่องครับ มาร้าน
ครับผม
มันทำให้ ร้านเขาขายของได้เขาจะเอาลูกไปไหม
หมายถึงอุดหนุนเหล้าและเบียร์ใช่ไหมครับ
คุณนุนกับข้าวนี่แหละครับ เหล้าเบียร์โต๊ะนั้นไม่เปิดเหล้าเลยครับ โอ้ยนั่งอย่างชิวจ้ะ โซดากับเหล้าไม่เปิด อ่ะ ถือซะว่าให้ให้เอาอย่างนี้แล้วกันปกติเป็นสคริปต์เพลงเร็ว ให้โต๊ะนี้เขากินข้าวจนอิ่มเดี๋ยวร้องเพลงช้าสักเพลงแล้วกัน
เอาอย่างนี้แล้วกันครับ
ครับ
ผมขอไปกินไข่ตุ๋นกับเขาได้ไหมครับ
โอ้ยอย่าไปกินกับเขา กินไปเลยเดี๋ยวร้องเพลงช้าให้แล้วก็กินข้าวให้อร่อยกินข้าวให้อิ่ม โอเคไหมจ๊ะ โอเคอ่ะเพลงช้าสักเพลงพี่ ขอให้โต๊ะโต๊ะนี้กินข้าวให้อร่อยอร่อยครับด้วยผลงานเพลงนี้ให้เขาพายาง ให้เจ้าไปกับคนที่เขาพร้อมกว่าอย่าเสียเวลา ให้เธอไปซะ อย่าบอกนะว่าไปไปจะไปกินกับเขาจริงๆ นั่งกินตรงนั้นเลยนะนั่งกินตรงนั้นเลย เออกินเป็นหมูเล่ากินเป็นหมูเล่า บ่เป็นหยังอายหูโตดี อายคนนี้มันเบิดความหมายแล้ว หัวเจ้าต้องการนี่ยังคนดี อายคนนี้ก็พร้อมสิหลีกทาง ให้เจ้าไปกับคนที่เขาพร้อมว่าอย่าเสียเวลา ให้เธอไปซะ ง ให้เขาเป็นคนพายา ให้เขาเป็นคนพาไป คงสิพาเจ้าไปได้ไกล คงบ่คือจังไงคนนี้ อายพามาได้ครึ่งทางมาส่งเจ้าได้สำนี เปิดแหงเบิดแล้วอิลี ขอให้เจ้าโชคดีให้เขาพาเจ้าไปเดินนา บ่เป็นหยังอายหูโตดี เย้ เฮ็ดดีให้ตายก็พอสำนาน บ่ต้องสงสารอายบ่เป็นหยัง ขออวยพรให้เธอโชคดี ก็ให้เจ้าไปกับคนที่เขาพร้อมกว่าอย่าเสียเวลา ให้เธอไปซะ ให้เขาเป็นคนพายาให้เขาเป็นคนพา ไป คงสิพาเจ้าไปได้ไกลคงบอกคือจังอายคนนี้ อายพามาได้ครึ่งทาง มาส่งเจ้าได้สำนี เบิดแห้งเบิดแล้วอีหลี ขอให้เจ้าโชคดีให้เขาเป็นคนพายา
เขาเป็นคนพา ไป พาจะไปได้ไกล คงบ่คือจังอาย
สุดยอดไอ้พามาได้ครึ่งทางมาส่งเจ้าได้สำนี เบิดแห้งเบิดแล้วอีหลี ขอให้เจ้าโชคดีให้เขาพาเจ้าไปเดินนา ว่าท่านอิ่มอยู่ดิ น้ำน้ำน้ำ
แต่งโตมาดแมนหุ่น นดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ
เฮ้ยจ้า
โอ้ละนา
เฮ้ยจ้า
กางเกงลีวาย
กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่โนอาย
เฮ้
กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอ
โย เฮ้
คงสีเย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวลอ
โย
คงสีเย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวลอโอ้พอคุณรูปรอ ลืมรูดซิปลืมรูดซิป โอ
โอ้
ฮะโอละนา
ละนา
โอ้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 ลืมหัวซิบลืมหัวซิบ